ความสวยงามทางธรรมชาติและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอย่างครบครันในจังหวัดภูเก็ตทำให้ภูเก็ตไข่มุกเม็ดงามแห่งอันดามันยังเป็นหมุดหมายและปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเสมอมาค่ะเช่นเดียวกับวันนี้ที่แม้ภูเก็ตจะเพิ่งเผชิญกับมรสุมอันเกิดจากน้ำมือมนุษย์กลุ่มที่ไม่หวังดีแต่ด้วยความเข้มแข็งของทุกฝ่ายภูเก็ตจึงผ่านพ้นมรสุมมาได้อย่างสดใสปลอดภัยและน่ามาเยือนค่ะ
และแม้ว่าในช่วง สาม วันที่ผ่านมานะคะ จะมีคนที่ไม่หวังดีค่ะ พยายามที่จะก่อความวุ่นวายให้กับภูเก็ตนะคะ แต่ต้องบอกว่าทำไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าบรรยากาศทางการท่องเที่ยวของภูเก็ตในเวลานี้ต้องบอกว่ายังเป็นปกติดีนะคะ นักท่องเที่ยวค่ะ ก็ยังคงออกมาใช้ชีวิตตามปกติเลยคุณผู้ชม อย่างจุดนี้ที่ชายหาดป่าตองนะคะ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวยังออกมาเล่นน้ำแล้วก็ทำกิจกรรมทางน้ำอย่างมีความสุข ป่าตองและภูเก็ตยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
นักท่องเที่ยวสาวชาวอินเดียกลุ่มนี้บอกค่ะว่าพวกเธอมาเที่ยวภูเก็ตเป็นครั้งแรกค่ะ เลือกมาเที่ยวภูเก็ตเพราะชอบที่สวยงาม มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย โดยเฉพาะที่หาดป่าตองที่เที่ยวได้แบบครบรส ไม่ว่าจะเป็นการปาร์ตี้ที่สนุกสนาน หรือการเที่ยวเล่นบนหาดทรายชายทะเลที่สวยงาม ดังนั้นในวันข้างหน้าหากมีโอกาสกลับมาประเทศไทย ก็จะกลับมาเที่ยวที่ภูเก็ตอีกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Hundred percent I'll come back again. The beaches are beautiful and uh, honestly, I'm a beach person, so definitely. We just thought that Phuket, beautiful beaches, beautiful city, beautiful streets, amazing shopping. So we thought, come here. Yeah.
ธเนศ ตันติพิริยกิจ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต มองเหตุการณ์กรณีผู้ไม่หวังดี พยายามเข้ามาสร้างความรุนแรงในภูเก็ตก่อนหน้านี้ค่ะว่าอาจกระทบกับความรู้สึกของนักท่องเที่ยวบ้างในระยะสั้น เพราะสำหรับเมืองท่องเที่ยว ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง แต่การจัดการกับความเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที บวกกับการสื่อสารข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาทำให้นักท่องเที่ยวและประชาชนรับทราบเป็นสิ่งที่ช่วยให้กระทบกับการท่องเที่ยวน้อยลง และจะส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นทางการท่องเที่ยวของภูเก็ตในระยะยาวค่ะ
ผมเชื่อว่ามันก็คงต้องไปกระทบกับ ความรู้สึกของนักท่องเที่ยวในในระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็อาจจะเห็นว่า อาจจะมีหลายหลาย หลายๆประเทศก็มีการออกเขาเรียกว่าออก warning แต่ว่าไม่ได้เป็นการออก warning ที่ มีดีกรีรุนแรงก็คือเป็นการแค่แจ้งเพื่อทราบอะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดว่าน่าจะส่งผลไม่ได้ในระยะยาวนะครับ อาจจะส่งผลในระยะสั้นครับผม
ค่ะ ถ้า ถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยแล้วเราแจ้งว่ามันปลอดภัยกับถ้ามันมีเหตุการณ์ที่สุ่มเสี่ยงว่ามันจะไม่ปลอดภัยแล้วการเข้าไปจัดการได้อย่างรวดเร็วทันการของเจ้าหน้าที่สองสิ่งนี้ค่ะอันไหนมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีทางการท่องเที่ยวมากกว่ากันคะนายก
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าการพูดข้อเท็จจริงกับความจริงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเรามีเหตุที่เกิดขึ้นและเหตุเนี้ยมันมีความน่ากังวลผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงครบถ้วนเนี่ยเป็นประโยชน์และก็สร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว
ส่วนสิ่งที่ภาคเอกชนในภูเก็ตมองต่อจากนี้ คือต้องการให้ภาครัฐเข้ามาช่วยยกระดับทักษะการเรียนรู้ด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสิ่งผิดปกติ หรือการสังเกตบุคคลต้องสงสัยเบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะได้ร่วมกันช่วยสอดส่อง เป็นหูเป็นตา ป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดจากผู้ไม่หวังดีอีกในอนาคตค่ะ
เราคิดว่าเหตุการณ์พวกนี้ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีข่าวหรือมีข้อสงสัยหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยครับอาจจะทำฝึกอบรมร่วมกับภาคเอกชนในการที่จะสอนให้ ภาคเอกชนเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าเออสังเกตจุดระมัดระวังแล้วก็จะได้รายงานเพื่อจะทำให้ เวลามีเหตุต่างๆหรือมีการข่าวต่างๆเหล่านี้ครับก็จะได้ให้ทุกๆคนช่วยกันระแวดระวังแล้วก็ช่วยกันรายงานก็น่าจะทำให้ความปลอดภัยมันสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งครับผม
อย่างไรก็ตามแม้ครั้งนี้ผู้ไม่หวังดีที่พยายามเข้ามาก่อกวนภูเก็ตจะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงได้ไม่สำเร็จตามความมุ่งหมาย แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนให้สังคมในภูเก็ตรวมถึงเมืองท่องเที่ยวอื่นๆ ตระหนักว่าภัยในรูปแบบนี้จะไม่ใช่สิ่งไกลตัวเราอีกต่อไป ทุกคนจึงต้องตื่นรู้แต่ไม่ตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ด้วยการเฝ้าระวัง หมั่นสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว และคนที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย หากพบให้รีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อจะได้ช่วยกันป้องกัน และรักษาให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและน่าอยู่ต่อไปค่ะ เพลินพิศชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน